อ้าวเร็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 วงูพิษงูพิษ งูพิษงูพิษ
เจองูพิษถึงกับไอเลยเหรอ
เร็วเร็วเร็ว
5 บาท
อีนึกว่างู
อ้าวก็งูเนี่ยงูจริง
อสรพิษ
อ้าว งูจริง
ของคนนี้อ่ะของคนนี้
ก็วางนี้ดีวางบนเขานั่งดิ
ตัง
เออ
ในหลวงนี่ครับนี่ครับ แมงเนียง
นี่แมง
แมงเนียงแมงเนียงเนอะสะดุ้งเลยสะดุ้งเลย
พอท่านทำตกใจ
ลืมซื้อมาเลยซื้อมันซื้ออย่างวะ
แมงเนียง
เนี่ย
ภาษาเรามันมีอีกชื่อนึง
ชื่อก็คนละชื่อภาษาแต่ละชาติ ภาษาแต่ละประเทศมันคนละชื่อ ช้างฝรั่งมันยังเรียก elephant เลย ไทยมันเรียกช้างฝรั่งมันเรียกอะไรกันยืดยาด elephant ไทยเรียกช้างนั้นนะ
สันทลุตานนท์
ไม่นักปฏิวัติเนี่ยปฏิวัติ ดนตรีสันปฏิมาปฏิวัติปีนั้นไม่สำเร็จไง
มันเอก
ดอกขาวช่องเลย
เดี๋ยวพอตอนเย็นมันก็พอบ่ายปุ๊บนี่มันจะนั้นเลย
ดอกขาวช่องเลย
จะเป็นสีชมพูเลยเลยบ่ายไปแค่นั้นเองถูกแดดกันนั่นแหละ
กินก็ เอาไปพอละ
เขาเรียกว่ารหัสเข้าห้อง
เยอะเลยมากินกัน หวานดี ตะขบนี่ไม่มีเปรี้ยวเลยมีแต่หวานอย่างเดียว เปรี้ยวกับฝาด <laughs> ถ้าไม่สุกก็ฝาดฝาดกับเปรี้ยว ไม่มี ฝาดกับหวานไม่มีเปรี้ยวเลย มีแต่ฝาดกับหวาน
เอกังสมยัง
สมัย พื้นผา
ไปโรงพยาบาลไปโรงเรียนทุกติ้วเหรอ
ครับ
เขาเปิดเหรอ
เข้าค่ายเขาจะปิดค่ายวันนี้มั้ง
โอ้โห
เลี้ยงอะไรเลี้ยงข้าวจี่เหรอ
เด็กๆ
อ้าวทำไมเขาจีต้องมีหน้าด้วยเหรอ
เมื่อวานนี้
มันต้องกินตอน
สองอย่าง
ตอนหนาวๆ
แล้วเขาก็บอกว่าสมณะฉันน้อย
นี่ขยายพันธุ์แล้วนี่
ไม่มีใครสนใจเลย
ดอกเพียบเลย
ขาวทั้งต้น
นั่นแหละ
เห็นเพื่อนต่อ
เต็มสิริทำอะไรอ่ะเต็มสิริ
ทำแกงจืดไม่มีรสชาติเลย
อ้าวมันก็จืด
แกงจืดอ่ะ
จะไปมีรสได้ไงมันจืดอ่ะ
กองเยี่ยมก็พูดถูกแล้ว
อาบน้ำอ่ะบอกว่าอาบน้ำไม่ถูสบู่บอกว่ามันผิดศีล
ถูสมเด็จศีลข้อ8
ถูไม่ต้องผิดศีลอาบน้ำให้ไปถูสบู่มาน้องไม่ถูตามแล้ว
เตรียมอาบน้ำไม่ถูสบู่
สาธุ มีความสุข
ทำอะไรอ่ะ
ปลูกไอ้ดอกม่วง
ฮะ
ดอกม่วง
ไอ้ดอกม่วงม่วงดอกผักบุ้งม่วงอ่ะ
ไม่ใช่ดอกอันนั้นน่ะดอกไอ้ที่
ใต้ติ่งเทศ
ใต้ติ่งอ่ะ
โอ้ยอ๋อเนี่ย ต้อยติ่งม่วง
เฮ้ยปลูกแล้วเอาออกเดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยวนี้
ปลูกค่ะ
ปลูกแน่ๆปลูกจริง
พ่อไปริมมูลน้ำลงเยอะแล้วนะพ่อทำมืออย่างนี้นะ
ทำไม
ข้างบนยอดแปดเหลี่ยมอ่ะ
ท่านบีบแต่สัญญาณเด็กๆ
วันทำอาหาร เมื่อวานนี้รอบกองไฟมีการแสดง
โอ้โห
รอบไฟมีออน
หนาวแสงนีออน เขามีเพลงนะหนาวแสงนีออน
อะไรอยู่เมืองกรุง อะไรห่มแสงนีออนก็ไม่อุ่น อะไร
นั่นแหละ
อยู่เมืองกรุงมีแต่ยุงกับอะไร
บัวออกมาแล้ว
มา
อยู่เมืองกรุงมีแต่ยุงกับอะไรอ่ะ ยุงกับงูไม่มีหรอกในเมืองกรุง มีแต่ยุงกับคาร์บอน
มีแต่ยุงกับรถ
มีแต่ยุงกับรถ
คือเจ้าภูมิเขาได้แต่คล้ายๆพ่อท่านมาอันหนึ่ง เขาก็บีบไอ้เจ้า
เนี่ย
ครูก็บอกพ่อท่านมาแล้ว
หลอกเลย
เล่นแรงเล่นแรง เสียงรู้ตัวละแต่แม่
เลยด่าให้ครูก็เลยว่าให้ ตอนหลังบอกถ้าพ่อท่านมาจริงครูจะด่าอย่างนี้ไหมบอก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ระเบียบระเบียบครูไปไหน ออกแตกแถว
กลา
เจอ5 คนเนี่ย
เราก็มีอย่างนี้เหมือนกัน
ไหน
มีแป้นๆเหมือนกัน
ไหนไหนไหน
โชว์โชว์แข่ง
ทั้งวันจะงงไปหมดเลยเมื่อวาน
เสียงแป้นๆนะครูบากระพงรีบวิ่งลงมาเลยกลายเป็นตาภูมิ
นี่
เหมือนกัน
บัวบัวอ่ะบัว บีบลองบีบให้พ่อครู บัวบีบสิ โอเลี้ยงอันนี้
ไม่เหมือนกัน
อันนี้ขายโอเลี้ยง โอเลี้ยงไงโอเลี้ยง
เฮ้ยมันขึ้นขี้เมียงแล้วนั่นน่ะ เออขี้เมียงกินแล้วนั่นน่ะ
ท่านเห็นจริงให้มาค่ะ
มาจากที่สขจครับ
มันต้องขัดออกได้ขัดออกได้ไอ้สนิมมาขัดออกได้
ได้ครับได้
อย่างนั้นขายโอเลี้ยงจริงๆอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยว
เอาสกอตไอ้กอตไว้
แต่ก่อนโอเลี้ยงเขาใช้เสียงเยอะ
ใช้ฝอยขัด
สกอตได้ขัดออกได้ เขาบีบที่
ดูดีกำลังตามมาครับ
เขาไปบีบที่เรือนบ
ดีดีดี
เรือนบวรนะพ่อครูครับ
ฮะ
คนวิ่งออกมากันเต็มเลย
ที่ไหน
ไม่ใช่พ่อท่านเหรอว่างั้น เจ้าภูมิมันได้มาจากสขจ ได้จากสขจแล้วก็วิ่งบีบมาตลอดเลยนะ
โอ้ยนี่เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของเรา
ครับ
ฮะ
เดี๋ยวจะผ่าน
ก็เราเลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของเราไปเลย
เฮ้ยไปตามหลวงปู่ไป
ไปไปไป
เดี๋ยวค่อยมาท่านแผ่นดินยังไงก็ยังไม่เข้าอยู่แล้วนี่
โอ้ยไม่ใส่รองเท้า คนนั้นไม่ใส่รองเท้าโอ้
ดูคิ้วเลยดูหน้า
ไม่ใส่รองเท้า
หลวงปู่ย่า
มาแล้วดีๆมาแล้วดีๆมาแล้ว
โอ้เยี่ยมยิ่งกว่าสมณะ นี่จะหนีไปสันติแล้วนี่ จะหนีไปแล้วเนี่ย
ตื่นตั้งแต่ตี 5นะครับ
เฮ้ยทำไมโยนทิ้งทำไมอ่ะ ทิ้งหมดเลยได้ไง
อยู่กัน ไหนจะขับรถคันนี้ไปสันติเหรอ ฮะ
ดีๆตอบว่าไม่แตกตรงไหนเนาะหัวแตกตรงไหน
ดีไปพร้อมกันมั้ง ดีๆไปพร้อมกันกลับมา
โอ้ย
เราไม่มีเหรอเราก็มีเหมือนกัน เราก็มีเหมือนกัน
ไปกับหลวงปู่ไหม ไปเดินไปกับหลวงปู่ป่ะ
ถอดออกทำไมล่ะ
ไปใกล้ๆเดินแล้วก็เดิน
น่าจะไปริมมูล
ลูกส่งครูความจริงมันมีไม่มีเสียงแต่น้องก็เอามาแล้วก็เงี้ยโอ้โหแล้วก็ มันก็มีเสียง
โอ้เอาอัดลงไปในนั้นเน่ะ
เลยเนี่ย ไม่เก็บจริง น้องบัวกินไม่เป็นมาก
ท่านรู้ไหมสมองอ่ะมีกล้ามด้วยนะท่าน
<laughs>
ตอนนี้ผมดู
ระวัง ติดคอเอา
ลิงอ่ะมันทำกล้ามได้ด้วยนะท่านช้างเป็นม้าลายได้ด้วยนะท่าน
เนี่ย ไหน
บ้านเปี่ยมเหรอ ไหนบ้านเปี่ยม นี่ครับ
ไปบ้านนะปู
บอกเยี่ยมไม่ยอมใส่รองเท้าเลย
เยี่ยมเข่งกว่าสมณะอีกที่สมณะยังใส่รองเท้าเลย
สารพัดขู่ก็ไม่ยอม
ครับ
เหรอ อ๋อ ดี
อะไรอ่ะ
นั่นไงดอกมันนั่นดอกมันอยู่โน่น
อ๋อไอ้เจ้าอะไรนะ
อัญชัน
โอ้โหตะกบ
โอ้ยกิ้งกือมันตายแล้ว นะ ห้ามเอาไปกินนะ
ประเทศไทยรวมนี้ หนูไม่รู้ว่าเคยให้ของเล่นผม
<laughs>
ใช่เหรอ หลวงปู่ไม่ได้ร้องแบบนี้
ประเทศญี่ปุ่นล่ะ
ขอลุงปู่มา นานว่า ขอลุงปู่
จบสิ่งไงสิ่งหมดที่โบใช่เหรอหลวงปู่ร้อง
สยามน้ำเมืองเมืองทอง
โดนหั่นจนเกือบหมด
โอ้ โดน ล้มละลายเลยเนี่ยโอ้หน่อมือขึ้นใหม่อ่ะ นั่นน่ะหน่อมือขึ้น
ตลกดี
ตลกดี แปลกดีตลกดี
เยี่ยมเขาเตรียมบวชไม่ใส่รองเท้ามาท่านครับ
<laughs>
ไม่ยอมใส่เอารองเท้ามาให้แล้วก็ไม่ยอมใส่ครับ
สมณะปองเอี่ยมเลยอ่ะโอ้
เอาแล้ว
โอ้โห
นี่คืออะไร
ตอนนี้ติดน้ำท่วมครับ
นี่บ้านผมเคยเป็นบ้านผม
ก็ดูในไลน์เห็นเพื่อนอะไรกันนะ ต้องอยาก
มันน้ำท่วม ผมก็เลยย้าย แล้วตอนนี้มันน้ำแห้งแล้ว
โอ้ยภูเขานี้อะไรต้นอะไรขึ้นเต็มเลย
กระถินครับ
เนี่ย
กระถิน
เฮ้ย
ใครมาดูแล
อันนี้ไม่รู้
ปอเทือง
ปอเทือง
ปอเทืองเอาสีเหลืองมาดิ
นี่กลัวน้ำมาเอาผ้าเอาเชือกผูกไว้ กลัวน้ำมาเอาเชือกผูกไว้เลย
มะเอิกมะเอิกมะเอิก ต้นมะเอิก
ไม่กระโดดนะครับลูกไม่โดด
มะเขือพวง
มะเขือพวงเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับ นึกว่าบักเอิก
มะเขือพวง
เหรอ แกเป็นมะเอิกรู้จักบักเอิกบ่ล่ะ
มะอึก มะอึก มะเอิกคือมะอึก
เที่ยวไหนล่ะเด็กๆ
ถ้าเจ็บเท้าก็ใส่ได้นะครับ
ผ่านบ้านพักแกะผ่านบ้าน ปุนนี้
บ้านปุนเดินได้ไหมหน้าบ้านปุน
ลงได้ยัง
เดินได้ยังเดินได้อยู่ยังไม่ขึ้นมาถึง
ถอดบ้างเลยภูมาเลย ตัวอย่าง ภูเลยเอาบ้างเลย ถอดบ้างเลย
ปอกเอี้ยมมีพลัง ปอกเอี้ยมพาหมูไม่ใส่รองเท้าทั้งแถวเลย
โอ้
แกงทีมที่ล่ะบัวไซก็แกงทีมเลย
เอ้ย เสียของเว้ย
ยังไม่รู้ว่าเหลืองหรือแดงเหลืองหรือแดงในต้นนี้ ไม่รู้ว่าเหลืองหรือแดงโอ้ถ้าเป็นเหลืองเนี่ยสวยมากเลยหัวมุมเลยนี่
โอ้ น้ำเจิงเลยเว้ย
มันจืดมันจืดมันจืด มันจืดมัน
โอ้ไม่มีช่องให้ไปเลยเว้ย
อ๋อแต่มันก็ลดไปเยอะนะแต่ก่อนนี่มาถึงหน้าบ้านลุงนี่เลยนะ
มันจืด
โอ้โหไปได้ไงเนี่ย
แล้วเด็กจะไปไงล่ะลูก
ก็ต้องจุ่มจ้ำจุ่มจ้ำไปกับน้ำไปดิ
โอ้หลวงปู่พา adventure แล้ววันนี้
โอ้โหต้องจ้ำน้ำย่ำน้ำแล้ว
น้ำละ
โอ้ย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  ปืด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 น้ำเข้าไปในเกือกเลย
พา adventure แล้วเด็กๆมา
ลุยลุยลุย โอ้โห กล้วยเรามะละกอเราเนี่ยมันโอ้โหน้ำมาเนี่ยมันล้ม
ไม่เหลือ
ทั้งกล้วย
ไม่เหลือเลยเนี่ยไม่เหลือ
โอ้ย
เหลืองไม่หยุดกลายเป็นน้ำตาล
นี่เหลืองไม่หยุดเหลืองไม่หยุด โอ้ยเหลืองหยุดเลยเว้ย เหลืองหยุดเลย
โอ้โห
โอ้โหมะกอลง
มะกอตาย
ตายหมด
ปลูกไหมปลูกไหม
ไปไม่ได้ล็อกต้องกลับนี่ดู
โอ้โหไปไม่ได้แล้วนะ ถนน
แต่จะไปได้ก็ต้องลุยอ่ะ
ปูปลาไม่กลัวน้ำอยู่แล้วปูปลาไม่กลัวน้ำปลา
หมดเลยเนี่ยเหลืองไม่หยุดไปหมดเลย
โอ้
ปลามันถ้าเกิดมันไม่มีน้ำมันก็จะดิ้นตาย
ฮะโอ้ต้องลุยเลยนะ
จะปู น้ำแห้งไปแล้วครับบนบกก็ได้
โอ้โล่งโล่งเลยเนี่ย
โอ้โห ไปต้องลุยเลยนี่ต้องลุยน้ำเลยเนี่ยโอ้โห
ครับ โอ้นี่ล่มเลยนี่ล่มเลยนี่
โอ้ระเนระนาดเลย ระเนระนาดเลย
ถนนใช้ได้แล้วนะครับตอนนี้ เฮ้ยระวังมีหลุมนะตรงนี้
นี่ก็เหลืองไม่หยุดไปเลยหยุดเลยหยุดเหลืองเลย
โอ้โหตรงนี้เนี่ย
ไปได้เหรอ
โอ้โหตรงนี้เนี่ยต้อง โอ้โหต้องจุ่มจ้ำ ต้องจุ่มจุ่มเลยเนี่ย
ไปข้างได้ครับ
ต้องเข้าข้างเข้าข้าง โอ้ โอ้โห
แค่น้ำเฉย
โอ้ ต้องลุยน้ำอยู่ดีโอ้
ๆมาเหรอ
หอยเชอรี่ โอ้
เคยบอกว่า ในหลุมนี้เยอะมาก อาตมาเกือบจะเหยียบหอยอยู่แล้ว
ชวา
อ้าวตัวนี้รอดหรือเปล่าตัวนี้จะรอดไหมเนี่ยตัวนี้
โอ้ยรอดอยู่แล้ว
รอดอยู่แล้ว โอ้ยทำท่าจะไปไม่ไหว
มะพร้าวลอยมา มะพร้าวลอยมานี่ขึ้นแล้วนี่
ขึ้นเดี๋ยวไปปลูกขึ้นได้ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ไม่ตายหรอก
ยังอยู่ยังอยู่ต้นนี้
จาน
ยังรอดอยู่
โอ้มาไหวไหม
เสร็จ
ไหว มาไม่ไหวมาไหว
ก็ถือรองเท้าเดิน
อ้าวใครมาไม่ไหวจริงเอา
อยู่กับนมปูผมจะเดินไม่ไหวเลย
นี่
อะไร ถ้าผมชอบ ผมเท้าผมมันหนึบ
ต้นนี้เนี่ยพุทธา
เออใช่เนี่ยมีเขาก็มีพุทธาเหมือนกันในต้นนี้
คนนิยมนะ
โอ้โหนู่นน่ะทะเลข้างหน้า
ดอกพร้อมกันเลย
ทะเลข้างหน้าโอ้โห
เอ๊ะเราไม่สังเกตนะ
โอ้ทะเลข้างหน้าเว้ย โอ้มีปลาด้วยเว้ย โอ้มีปลาด้วยทะเลข้างหน้า
ติดเบ็ดด้วยป่ะ
ใช่โดนมีแต่วีวี
โป๊กบินโดนแล้ว
คุณไม่ยอมมาแล้วดูทีวีเอานั่นน่ะ ถ่ายมาแล้วอ่ะ
โอ้โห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 เว้ย โอ้ย
โอ้ยไอ แนวมันตายหมดเลยนั่นน่ะบ้านเนี่ย ไอ เหลืองไม่หยุดอ่ะ ได้แนว
นี่นอไม้นี่นอไม้
เน่าเลย
โอ้ยทิ้งขว้างเว้ย นอไม้ดี
ๆมันจะรอดสักต้นไหมเนี่ย พันเนี่ยมาจากบ้านนี้นะ เด้อมากัน จะรอดไหมจะรอดไหม
โน่นข้างหน้าอีกข้างหน้าอีก ข้างหน้าอีกโอ้โหวันนี้ลุยทะเล
ตลอด
ทำไงจะรอดรู้ไหม
ถ้าทุกคนตาย
เลี้ยวขวาไงฮะเลี้ยวขวา
ถ้าผมตายทุกคนตาย ตายพร้อมเพรียงกันเพราะว่ามัน
โอ้บ้านนี้ก็มีเหือเว้ย นั่นน่ะมีเหือคือกันบ้านนี้
อ้าวหนูปูเนี่ยคุณนะเนี่ยดูลายเซ็นเนี่ย นี่ลายเซ็นนะเนี่ย มีนะเนี่ยหลวงปู่นะ
นี่ปุ๊กก็ออกมาอุ้มลูกออกมาต้อนรับนะครับ
เหมือนทะเลเลย
น้องปูนมาลุยน้ำนี่เดี๋ยว
นี่แม่น้ำมูลนะครับ
ตื่นนอนครับ อ้าววันนี้ทำไมตื่นสวยอ่ะ
นอนหลังจากใส่บาตรแล้วค่ะ
เหรออ๋อใส่บาตรเสร็จแล้วก็มานอน
หน้าตาเหมือนตื่นใหม่เลย
เอิญมาจากบัว
ไปเที่ยวไป
นมัสการค่ะหลวงปู่
ไปเที่ยวไปเที่ยว
ไม่แบมือ นมัสการแบมือสิ
เพิ่งจะตื่น
ฮะ แนวตายมือเลยอ่ะแนวมันอ่ะ แนวเหลืองบุยุทธอ่ะ
สงสัยว่ามีเสียงแต่ทำไมไม่มีรถมา ทุกทีมีรถอ่ะ
วันนี้ไม่มีรถพาเลาะเลย
ไม่มีรถมาหารถเหรอ มองหารถเหรอ
ตื่นนั่งงงๆอยู่เลย
นอนตั้งแต่ใส่บาตรเสร็จ ท่านเอาขาได้ไหม
โอ้ยมันไม่ม่มเว้ย ยังไงยังไงต้องลุยเว้ยไม่ม่มเว้ย โอ้ยลึกโอ้โหถึงตะตุ่มเลย ไปลุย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 โอ้โหเข้าไปถึงตะตุ่มเลย โอ้โหทะเล ทะเลทะเลโอ้โหลึกเลยทะเลลึก ทะเล ทะเลลึก ทะเล โอ้โห
มากับหลวงปู่จะไม่ไหวได้ไง
ถ้าเกิดจมก็จมตายยกตัวมาแล้วสิ นี่ยังไม่เห็นจมถึงไหนเลย มันไม่ใครช่วย ว่าคนนั้นต้องลุย ไม่ช่วยก็ไหลลงไปด้วยตามคนนะผู้ชายเปียกไม่เป็นไรมีชุดเปียกแต่ผู้หญิง ไม่มีชุดเปียก
อ้าวทำไมผู้หญิงเขาก็มีแหมทำไมผู้หญิงเขาไม่มี
หอยนั่นน่ะตรงนั้น
หอยอ่ะ ไม่น่ากลัวโดนเหยียบหอยเหรอ
เปียเหยียบหอยเนี่ยไม่ได้เหยียบหอย บ้านผมยังไม่หนาไม่ท่วม บ้านผมยังไม่ท่วม
โอ้เก่งเก่ง
แต่ซอยหน้าที่ซอยท่วมแล้ว
เก่ง
เนี่ยเอ๊ะ แต่บ้านผมมาเลยน้ำไม่ท่วมเลย
เก่ง เก่งไม่ท่วมเก่ง
เพราะท้าหนัก
ฮะ หนักที่มันเข้าไปแล้วน้ำอ่ะ
เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนขึ้นครับ
ไป ไม่เป็นไร โอ้ยหน่อไม้หน่อนี้ยาวแล้วเขาว่าอุตส่าห์มาถอนออกเว้ย
เป็นไม้
โอ้ เนี่ย
โอ้ยกินได้ไหมเนี่ย
ได้ยอดมัน ยอดมันนำไปกินได้
แต่จะไปเอาได้ไงน้ำมันท่วม
ก็ว่าจะเอา
โอ้ตอนนี้ยังรอด
นี่หน่อนี้ขึ้นไป ไม่ฟังเสียงเลยหน่อนี้ขึ้นไป
โอ้ยนี่จะไหวไหมเนี่ย
นี่ของดีอยู่นี่ของดี <laughs> ของดีอยู่นี่ของดีอ่ะ
โอ้ยอะไรบ้างอะเนี่ยโอ้โหสารพัดเลยเว้ย
น่าจะเป็นของข้างนอกครับ
มาม่านี่
น่าจะลอยมาจากข้างนอก
สารพัดสารเพเลย
ก็ลุยแล้ว
ตบ
ถ้าเราวันนี้
เลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาหลบ
ปูมันมาอยู่
หลบน้ำดีกว่า มาทางนี้ครับ
ทางโน้นดีกว่าโอ้ยโทษทีโทษที
แต่มันจะขี้ตมเนี่ยขี้ตมมันที่หลายกว่าเนี่ย
ฮะ
ขี้ตมหลาย
ใช่เหรอ
มันมีใจนะท่าน
ไปโน้นดีกว่าไปโน้นดีกว่า
โอ้ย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  โอ้ยตลอดปอดแปดเลยเว้ย โอ้โห ตลอดปอดแปดเลย
น้ำเหมือนกัน
โอ้ยมันก็ลุยน้ำอยู่ดีโอ้ยมาอีกเจอ โอ้โห
ไม่เจอน้ำไม่เจอน้ำน้ำเจอน้ำ
โอ้ยตลอดปอดแปด
จะลุยน้ำอีกปีนึง
โอ้ ไม่ได้ แหละอย่างนี้แหละไม่ได้หรอก นี่แหละ ไปไม่ออกหรอก โอ้ย ไม่ตรงนี้แหละ ตลอดปอดแปดตลอดปอดแปด
ครับพ่อครับ
ว้าย
มาตรงนี้ครับนี่ตรงนี้คันถนนนี่มันคือ
โอ้ย
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา โอ้โหนี่แข่งไง
เจอกิเลนอีก กิเลนอีก
เนี่ยขี้เลนเลย
โอ้โหปลอดแปดแปดเลย
ขี้เลนเลยความจริง
เรียนปลอดแปดเลย
ท่านลงน้ำมันนี้ขี้เลน
เดี๋ยวมันมีเละเลย จะแห้ง เดี๋ยวนี้แห้งแล้วก็
จะหลบที่ไหนได้นะมันมีแต่ขี้เลนเนี่ย
นี่ง่ายหลบข้างๆนี่มา
ถนนสีชมพูนะเนี่ย ถนนนี้
สีชมพูกลายเป็นสีเละเลย กลายเป็นสี
ไปดูนู่นไปล้างเท้าที่นู่น
ล้างเท้าที่ริมน้ำก่อน โอ้โหไปเล่น